สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับพวกเรา FoodTravel ดอท ที วี นะคะ กับเมนูแสนอร่อยที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารเทศนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูของแกงคั่วสับปะรดหอยแมลงภู่ค่ะ คุณผู้ชมสามารถทำตามได้ง่ายๆเลยนะคะ ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีหอยแมลงภู่นึ่งนะคะ ตามด้วยสับปะรดพันธุ์ศรีราชาค่ะ ครึ่งลูก ใบมะกรูด กะทิ น้ำพริกแกงคั่ว น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก และสุดท้ายคือน้ำปลาค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องเตรียมในส่วนของสับปะรดกันก่อนนะคะ วันนี้เราใช้สับปะรดครึ่งลูกนะคะ แล้วก็ หั่นนะคะ ให้เป็นทั้งหมดสามส่วนนะคะ สำหรับแกนสับปะรดนะคะ ค่อนข้างแข็ง เพราะฉะนั้นเราจะไม่รับประทานนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องบั้งออกแบบนี้ด้วยนะคะ สำหรับสับปะรดพันธุ์ศรีราชานะคะ ค่อนข้างเหมาะที่จะนำมาประกอบอาหารนะคะ เพราะว่ามีเส้นใยค่อนข้างที่จะละเอียดกว่าสับปะรดพันธุ์อื่นนะคะ รวมถึงเนื้อของเขาเนี่ยก็มีรสชาติที่ค่อนข้างที่จะหวานจัดด้วยนะคะ เวลาที่นำมาทำอาหารเนี่ยก็จะให้รสชาติที่ดีด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะหั่นสับปะรดนะคะ เป็นชิ้นพอคำค่ะ ความหนานะคะอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรค่ะ หลังจากขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ต้องนำทุกอย่างนะคะ ไปเคี่ยวในหม้อค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการใส่กะทิลงไปในหม้อนะคะ ใส่แค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำน้ำพริกแกงนะคะ ลงไปผัดด้วยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำพริกแกงเนี่ย แล้วก็น้ำกะทินะคะ เริ่มเดือดนะคะ ขั้นตอนนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ที่จะต้องคอยคนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยกะทิจะไหม้ค่ะ ตอนนี้นะคะกะทิก็เดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลานะคะ และน้ำมะขามเปียกค่ะ สำหรับอัตราส่วนของน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าสับปะรดที่คุณผู้ชมนำมาใช้นะคะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานแค่ไหนนะคะ ก็สามารถลดอัตราส่วนของเครื่องปรุงตรงนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่สับปะรดลงไปค่ะ แล้วก็ฉีกใบมะกรูดนะคะ และสำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมสามารถไปดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ food travel dot ที วี ค่ะ มีอัตราส่วนในทุกๆเมนูเลยนะคะ นอกเหนือจากเมนูนี้นะคะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะเติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะต้องรอให้กะทิเดือดอีกรอบนึงนะคะ ถึงจะใส่หอยแมงภู่นึ่งลงไปค่ะ พอกะทิเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เติมหอยแมลงภู่นึ่งลงไปนะคะ และก็คนให้เข้ากันค่ะ พอกะทิเดือดนะคะ ก็ปิดแก๊สแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ชามแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมเตรียมข้าวสวยร้อนๆไว้ได้เลยนะคะ เมนูนี้รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรองว่าอร่อยเด็ดแน่ๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับแกงคั่วสับปะรดกับหอยแมลงภู่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ กับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี ค่ะ